ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ติ๊ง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  ครับ ปีนี้หน้าปังหุ่นปังกันแล้วนะครับ ปีหน้าอยากจะชวนพี่ๆทั้งสองคนชอบเทศกาลดนตรีไหมฮะ
ชอบสิคะ
ชอบค่ะริมทะเลชอบไหมฮะ
ชอบมาก
เรามีปาร์ตี้ริมทะเลนะครับกับงานนั่งเลนะครับบอกบอกเลยนะครับว่าปีนี้มันสุดๆนะครับถ้าปีนี้ใครพลาดไปแล้วนะครับ ปีหน้านี่อยากให้ทุกคนได้เอ่อไปลองสัมผัสดูสักครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ไหนล่ะ
นะฮะก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับชายหาดชะอำนี่เขาบอกว่าลุกเป็นไฟ
เลิศค่ะ
กับเทศกาลดนตรีนะครับแล้วก็ปาร์ตี้ริมทะเลบิกินี่บีชที่แซ่บที่สุดนะครับ นั่นก็คือนั่งเล
ว้าวว้า ว
Beach Party นะฮะ and Music Festival ครั้งที่ สี่ Triple Tree Beach อำเภอชะอำที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอ้โหเต้นกันแบบสะบัดสุดๆ
เลิศ
ไปเลยนะฮะ
เขาบอกว่าภายในนะมีกิจกรรมให้เล่นน้ำฟรีนะแล้วก็มีแบบว่า
ครับ
body paint ถักเปียนะคะแล้วก็มีแบบว่าตลาดสินค้างาน art นะคะงาน craft นะให้ได้เลือกช็อปมากมายนะที่สำคัญมีโซนอาหารที่คัดสรรแบบว่าของเด็ดของเลิศของอร่อยผู้ชายก็อร่อยน่ากินน้ำลายหกซีดอย่างเงี้ยเออ
แล้วศิลปินก็ดูดีจริง
อ๋อ
ความสุขบนเวทีนะคะ จะบอกว่า โอ้โห ก็มันมากทำถึงมาก ๆ เลย เสิร์ฟความมันแบบต่อเนื่องนะคะ กับ เก้า ศิลปินนะคะ ที่มาร่วมจัดเต็มนะคะ ให้กับชาวนั่งเล
อู้เวทีใหญ่มากดูดิ
ใช่ มีทั้งปันนะคะ มีพิกซี่โฟร์อีฟนะคะ วงล็อกอย่าง Tattoo Color นะคะ Three Man Down Potato Body Slam นะคะอ๋อแล้วก็มีเอ่อไทโทสมิธนะคะ แล้วก็ยังมี Joey Boy ด้วย
ปิดท้ายสนุกสนุกชีวิตคนเรามีขึ้นก็มีลงขึ้นก็มีลิง
เล ศเออจะเอา
นี
เออ
เธอนั้นไปลอย
่
ทะเล
ทะเล เอะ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 อย่างเงี้
เออ
เอาปีนี้ใครพลาดไปไม่เป็นไรนะครับ
ย
เดี๋ยวซัมเมอร์หน้าเนี่ยเจอกันใหม่แน่นอนนะครับ กับ NANGLAY Beach Party and Music Festival ครั้งที่ ห้า นะครับ ซึ่งใครที่เป็นเอ่อแฟนเทศกาลดนตรีนี้อยู่แล้วสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ นั่นก็คือ NANGLAY Beach Party and Music Festival นะครับ
ใครไม่เคยไปไปเจอกันปีหน้าค่ะ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ